มาไหนเนี่ย
เนี่ย
เออรอเบิ่งฟังก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูฟางก่อนครับ
ข้าวอะไรเนี่ยแปดห้ามั้งเนี่ย
สี่หนึ่ง
ทีหนึ่งเฮ้ย
เออ
ข่าวน้ำท่วมไหมท่าน
ข้าวน้ำมันท่วม
ทำไมรวงยาวแค่ทีหนึ่งอะ
ไม่รู้ที่ก็ซื้อโกบอกว่าสี่หนึ่งนะเขาว่า สี่หนึ่งก็สี่หนึ่งไปก็เขานี่ไง
ฮะ
สี่หนึ่งก็สี่หนึ่งไปเขา
ก็เจ้าของข้าวเขาบอกว่าสี่หนึ่งอะ
ไปซื้อกระปุกกับสี่หนึ่งอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวพูดดูรวงยาวเนี่ย
ไม่รู้ที่เขาว่าสี่หนึ่งเราก็ว่าสี่หนึ่ง
ของผมก็ท่วม
โอ้โหนี่เลยนะมันมานี่เลยเนี่ย
แต่ผมหกหนึ่ง
<laughs> ดูดออกไง
ดู วันแรกก็ดูดออกหนักเข้าหนักเข้าก็ดูดมั่งหนักเข้ามากจัดปล่อยท้ายปล่อยเลย
ท้ายท้ายว่างไง
มีมั่งข้าวกระจกกระจ่อย
อ๋อน้ำท่วมเหมือนของผมเลยผมก็โดนไปไล่นึง
นี่ก็ ไล่กว่าแล้วมั้ง ท้ายน่ะ
ไอ้ขวัญก็อยากจะเกี่ยวจังเลยนะไปไปรอดสองมือเลยนะ
ได้ปะล่ะ ยังยังเขียวอยู่ รอ
รอสิบเจ็ดอ่ะ คนอื่นฉีดวัคซีนน่ากลัว
ไม่ได้มีอย่างอยู่แล้วอะ
นี่ว่าจะเกี่ยวจำพอไม่สาวอีลุงสองไร่น่ะแล้วแต่มันก็ยังเขียวอยู่
เขียวอยู่ไม่เป็นไรนี่ก็กำลังสวยๆขายง่ายหน่อย
ดีแล้วไปขายง่ายๆ เดี๋ยวมันไปขายยากลำบาก
แต่อีสาวบอกว่า ให้มันให้มันแก่ๆให้เลยไข่ง่ายๆว่างั้นแล้วก็คอยมาสองสามวันน่ะแล้วพร้อมเขียวพร้อมสองไร่ก็นั่นแหละ
แก่ครับขายง่าย
นี่ผลสามผลสองไม่ได้ใส่ก็ใส่ผลสามเลย
ปุ๋ยใส่สองรอบ
ใส่สองผลนึงเนี่ย
โอ้โหเราลวงงี้ก็โอเคอยู่
ผล ผลสองมันหวานไม่ได้อะนะมัน
น้ำเยอะจัดใช่ไหม
นี่เนี่ยแค่นี้เลยเนี่ย
โอ้
ผมก็หวานไปงั้นเลย
บอกกระสินโมซ่อมก็ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ทันแล้วด้วย
ใช่ ซ่อมก็ไม่ทันว่ามันสองเดือนสามสองเดือนกว่าแล้ว
ใช่ ไม่ต้องไปเติมเลยท้ายน่ะมีอยู่สองแห่ง
รุ่นเดียวกันเลยทางกันข้าวอะ
รวมที่ร่วมท่วมพร้อมกันแต่ว่าเขาน่าจะวาดก่อนเขาน่าจะตกว่า
ครับข้าวก็ เหลือจากน้ำท่วมครับว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ย น้ำท่วมครับก็เหลือบางๆครับ ที่ว่างว่างครับ ข้าวก็จะบางๆหน่อยนะครับก็ขอสีหนึ่งนะครับของนาเขา ว่าอย่างนั้นนะครับที่แรกนึกว่าแปดห้านะครับ ว่างเลยครับ ยังรอดมาครับได้เกี่ยวครับ เก็บให้หมดเลย ก็ว่างเลยครับตรงนี้ก็คือน้ำท่วมไปครับ เจ้าของนาบอกโอ้ล้นคันนาล้นถนนหมดเลยนะ เนี่ย ปุ๋ยก็ใส่ได้แค่สองรอบครับ นี่ว่างเลยครับ ก็พอน้ำท่วมมาหอยเชอรี่ก็ กัดนะครับ ตรงนี้ยังเขียวอยู่ครับ จะตัดยังไงครับเนี่ย ที่ว่างๆนี่ น้ำท่วมตายนะครับข้าว ก็จะบางๆหน่อยครับ บางออกครับโอ้ บางบางมากครับ นะครับข้าวบางๆเลยครับ แดงนี้เจ็ดไร่นะครับ นี้ที่ยังเขียวๆอยู่นี่ก็ คือว่าน้ำท่วมแล้วก็โผล่ มาทีหลังนะครับ เนี่ย ส่วนด้านบนนั้น จะสูงหน่อยครับจะโคกหน่อยก็คือข้าวนั้น กรอบหมดแล้วครับ แล้วก็ต้องรอส่วนที่น้ำท่วมนะครับ ข้าวก็ไม่หนานะครับจะบางๆครับ วิ่งมา เข้ารอบสองแล้วนี่ข้าวนี่ยังไม่เห็นเลยนะครับข้างบน ดูฟางครับ ฟางออกบางๆเลยครับ นี่ครับข้าวน้ำท่วมก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยจะห่างๆกันครับ เหลือจากน้ำท่วมครับ โอ้ตรงกลางก็บางเลยครับ นี่บางมากครับข้าว ขอขอซี่หนึ่งครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ